ใครที่ต้องการเรียกร้องเรื่องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยควรที่จะมีเล่มนี้ประกอบด้วย เพราะว่าเรื่องค่าสินไหมทดแทนหรือนะคะ วิธีเขียนตัวอย่างการเรียกร้องเนี่ยอาจารย์แดงเขาเขียนไว้ในเล่มนี้หมดแล้ว รวมถึงคนที่เป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดนะคะ มันจะมีให้อ่านตั้งแต่ต้นเลยว่านะคะ หลักการชี้ผลคดีใครเป็นคนชี้ขาดผลคดีเมื่อมีการชี้ขาดผลคดีแล้วมีการเรียกร้องค่าสินไหมขั้นตอนเป็นแบบไหน จะรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเนาะการเรียกร้องค่าสินไหมกรณีไม่เสียชีวิต กรณีเสียชีวิตเนี่ยต้องเรียกร้องยังไงนะคะ รวมถึงการเรียกร้องเรื่องค่าทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายก็คือค่าซ่อมรถ หรือค่าเสื่อมราคา หรือค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถก็แล้วแต่ มันรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่อาจารย์แดงเขียนไว้ให้หมดแล้วค่ะ มูลค่า 390 บาทนะ แต่ถ้าใครทำประกันภาคสมัครใจกับปุ๊กทุกกรมธรรม์นะคะ ปุ๊กแถมให้ฟรี ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ